ออปชั่นต่างๆจัดเต็มอยู่ในรถคันนี้นะครับ 3.0 RS ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน ระบบ ADAS ใหม่ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัตินะครับ มาครบเลย ระบบรักษารถให้อยู่ในเลนครบเรียบร้อยสำหรับรุ่น RS กับรุ่น Ultimate นะครับ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซูเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรถ มิวเอ็ก ของเรา รถ 7 ที่นั่ง มิวเอ็ก รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพามาดูเจ้าคันนี้ มิวเอ็ก 3.0 รุ่น RS นะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ซึ่ง มิวเอ็ก รุ่นใหม่ของเราสำหรับรุ่น RX ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็จะมีทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ว่าในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ มิวเอ็ก รุ่น RS ตรงนี้จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ 3,000 เท่านั้น ในเรื่องของตัวสีรถนะครับ ก็จะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับสำหรับรุ่น มิวเอ็ก รุ่น RS นะฮะ ก็จะมีสีเทาแลมโบคันนี้ แล้วก็สีดำแล้วก็สีพิเศษนะครับ สีขาวมุก ซึ่งแพงกว่าสีดำกับสีเทาแลมโบอยู่ 12,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,659,000 บาท เรื่องของออปชั่นสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อยู่ในตัวนี้หมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบ ADAS ใหม่ รวมอยู่ในรถรุ่นนี้หมดแล้วนะครับ มิวเอ็ก 3.0 RS ก็ช่วงนี้ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับสำหรับ มิวเอ็ก รุ่นใหม่ของ ISUZU ของเรา 3.0 RS ออปชั่นต่างๆจัดเต็มอยู่ในรถคันนี้นะครับ 3.0 RS ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน ระบบ ADAS ใหม่ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ อยู่ในคันนี้หมดแล้ว ระบบออกตัวอัตโนมัติมาครบเลย ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัตินะครับ มาครบเลย ระบบรักษารถให้อยู่ในเลนครบเรียบร้อย มาดูตัวรถกัน ตัวรถนี่ก็มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่นะครับสำหรับรุ่น RS ตรงนี้ กระจังหน้าก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นเขี้ยวตรงนี้นะครับ เป็นแบบดำเงา ตัวกล้องด้านหน้า ตัวกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวกล้องที่ส่องทางด้านพื้นนะครับ ใต้ท้องรถก็คือจะประมวลผลด้วยกล้องด้านหน้าตรงนี้นะฮะ แสดงผลเป็นกล้องใต้พื้นด้วย ฝากระโปรงออกแบบใหม่นะครับ ไฟหน้า เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับรวมอยู่ในตัวนี้เลยนะฮะขับในเวลากลางวันนะครับก็จะเป็นไฟ daylight นะครับส่องสว่างเป็นสีขาวแต่พอเราเปิดไฟเลี้ยวไฟตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีส้มทันทีเลย เป็นการใช้งานของไฟเลี้ยว ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ตัวกรอบ ช่องไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะฮะสำหรับรุ่น RS เนี่ยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า มีครบเลยด้านหน้า4หลัง4มีครบเลยพร้อมกล้องรอบคัน ตรงช่องตรงนี้นะครับนี่เป็นช่องรีดลมระบายลม ผ่านไปทางซุ้มล้อพอดีเลยสเกิร์ตทางด้านหน้านะครับออกแบบเป็น piano black นะฮะสีดำเงา เนี่ยระบบ ADAS ใหม่นะครับเป็นกล้องหน้าคู่ประมวลผลในเรื่องของ safety ต่างๆระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบ เตือนรถออกนอกเลนระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบดึงพวงมาลัยกลับให้เข้ามาอยู่ในเลนมาครบเลย นี่ตัวกล้องรอบคัน อยู่ที่กระจกมองข้างด้วยกระจกมองข้างเป็นดำเงานะครับสำหรับรุ่น RS สัญลักษณ์บ่งบอกรุ่น RS นะครับ ทางด้านแก้ม คิ้วล้อทั้ง4ล้อนะครับเป็นแบบดำเงานี่มีมาครบเลยสำหรับรุ่น RS รุ่นอื่นๆไม่มีนะครับสำหรับคิ้วล้อตรงนี้จะมีเฉพาะรุ่น RS เท่านั้น สีเทาแลมโบตรงนี้นะครับก็มีให้ครบทุกรุ่นนะครับมีหมดเลย ล้อแม็กของเขาก็จะสไตล์ของ RS เลยเป็นแบบดำเงา ขนาดขอบ 20 ดุมล้อนี้ก็จะออกแบบสไตล์เป็นสีเขียวนี่เฉพาะรุ่น RS บันไดข้าง ชายด้านล่างนี่ก็จะเป็นแบบดำเงา ตัวราวแหลกหลังคาก็จะเป็นแบบดำเงานะครับพร้อมหลังคาดำมาครบเลยไม่ว่ารถจะเป็นสีขาวมุกสีดำ สีเทาแลมโบเนี่ยจะเป็นหลังคาดำเฉพาะรุ่น RS เลย สวยมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่น RS เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามก็เป็นแบบดำเงาเหมือนกัน ทางด้านท้ายนี้ก็ออกแบบใหม่นะครับฝาท้ายตัวนี้ ตัวเส้นไฟนะครับก็จะยาวตั้งแต่ทางด้านซ้ายสุด มาถึงจุดนี้นะครับตัวไฟ guideline ทางด้านหลังถึงจุดตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบดำเงานะครับ นี่ตรงนี้ฝาท้ายจะออกแบบคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์ในตัวด้วยนี่ ฝาท้ายแบบใหม่ ตำแหน่งของไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ นี่ไฟเบรกอยู่ตรงนี้ ฝาท้ายไฟฟ้ามาครบสำหรับรุ่น มิวเอ็กซ์ กรอบตรงนี้ก็เป็นแบบดำเงาแล้วก็พร้อมสปอยเลอร์รีดลมทางด้านหลังนะครับทางใต้ตรงนี้ด้านบนตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นแบบดำเงาเช่นกัน ก็สไตล์ของ มิวเอ็กรุ่น RS เลย มาดูออปชั่นภายใน นี่ภายในก็ตัดเย็บหนังแบบใหม่สำหรับรุ่น RS เนี่ยจะเป็นเบาะสีดำนะครับ พวกด้ายต่างๆเนี่ยจะเน้นเป็นโทนสีเขียว ไฟ ambient light นะฮะซ้ายขวามีมาเลยแล้วก็ ambient light ตรงนี้ด้วยนี่เป็นเส้นคอนโซลกลางมีมาให้เฉพาะรุ่น RS นะครับตรงนี้ ไฟ ambient light รุ่นอื่นไม่มีนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยบุนุ่มพร้อมเดินด้ายจริงสีเขียว ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับสำหรับรุ่น RS แล้วก็รุ่น Ultimate แอร์อัตโนมัตินะครับปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ การสตาร์ทรถเป็นแบบปุ่มสตาร์ทพร้อมสตาร์ทรถด้วยรีโมท นี่เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ภายในนี่ก็จะระบุ บุเป็นสีดำทั้งหมดเลย แผงหลังคาต่างๆตัวเบาะนะครับ เบาะเนี่ยตัดเย็บแบบใหม่เลยนะฮะนี่สวยมากเลยเบาะ เน้นโทนด้ายเย็บเนี่ยเป็นสีเขียว หมอนคู่หน้าเนี่ยก็ระบุเลยปัก สกรีนด้วย RS สำหรับรุ่นของเขา นี่นั่งสบายมากๆเลย นี่สำหรับรุ่น RS กับรุ่น Ultimate นะครับก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านี่ก็คือควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าต่างจากรุ่น ที่เป็นพวงมาลัยไฮดรอลิกทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวพวงมาลัยไฮดรอลิกทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ตัวปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มขับน้ำมันไฮดรอลิกเพื่อมาช่วยผ่อนแรงในเรื่องของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะไปพ่วงกับตัวเครื่องยนต์แต่ว่าพอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้แล้วนะครับ พวกปั๊มไฮดรอลิกต่างๆจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เลยจะใช้ระบบไฟฟ้าเป็นตัวควบคุมตัวพวงมาลัยเลยฉะนั้นในการขับขี่ที่ความเร็วต่ำด้วยตัวนี้นะครับพวงมาลัยจะเบามากๆเลยคล่องตัวมากๆเลยแต่ว่าถ้ากรณีขับ ในความเร็วสูงๆนะครับตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็จะช่วยหน่วงให้พวงมาลัยดูกระชับดูหนึบดูแน่นกว่าเดิม เพื่อเพิ่ม การขับขี่ให้มั่นใจกว่าเดิม มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันนะครับเปิดปิดจากตรงนี้เลย นี่เห็นมุมมองของตัวรถได้รอบคันเลย จัดได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับ มิวเอ็ก รุ่น RS ของเรายังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรหาเซลล์นพได้เลยนะครับ 081-467-6289 เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้เลย หรือว่า add ID Line ของเซลล์นพก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ add ID Line ก็เข้าไปทักทายสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลย รถเริ่มส่งมอบกันได้แล้วนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ